สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม มีข่าวสารอีหยังในวงการหมอร้องหมอลำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เตรียมตัวกันหรือยัง เตรียมตัวกันหรือยัง พ่อใหญ่คำผาน หอบผ้าหอบหมอนไปไสนั่น
ฮะ
หอบผ้าแพรห่มหอบหมอนสิไปไส
ไปหาบอสโจ
ไปหาลาวเฮ็ดหยัง ลาวแฮงยากอยู่
ฮะ
ไปหาลาวเฮ็ดหยัง
เอ้า ก็สิไปหาลาวตั๊วเนาะ ลาวบ่ได้นอนบ้านนอนซองเนาะ
เอ้า สิไปหาลาวหยัง ลาวบ่ได้นอนบ้านนอนซอง เจ้าสิไปหาลาวอยู่หม่องใด เจ้าจั่งสิไปพ้อลาว
โอ้ย หาบ่ยากดอก หานำเถียงนาฮ้าง หานำศาลาข้างทาง นำหน้าเซเว่นหมู่นั่นแหล้ว
โอ้ย ตั้งแต่นี้ไปฮอดสารคามมันจักเถียงนาล่ะ พ่อใหญ่ผาน ตอนนี้พุ้น เพิ่นไปทางพุ้น กองถ่ายคายอ้ออยู่พุ้น
นั่นล่ะ
อีกจักมื้อเจ้าจั่งสิย่างไปฮอดเพิ่น เจ้าสิไปหาลาวเฮ็ดหยัง เจ้าสิไปให้กำลังใจลาวบ่
บ่แล้ว
สิไปหยังคั่น
สิไปสมน้ำหน้าลาวนั่นเนาะ
เอาสมน้ำหน้าลาวเรื่องหยัง
ฮะ
สมน้ำหน้าลาวเรื่องหยัง
ลาวเจ้าชู้
ลาวเจ้าชู้
เออ
โอ้ย นี่ล่ะเพิ่นว่าฮักคนเจ้าชู้มันต้องอยู่ให้เป็น พ่อใหญ่คำผานเออ
ติ โอ้
จั่งซั่นละ เอ้า
เออ
เป็นหยัง หาวนอน
เออ
หัวตะตื่น
นอนเว็น
หาวอีกแล้ว
เออ อยากไปฟังลำ แต่ว่าบ่ฮู้จักว่าสิไปไสดีซั่นเด้นี่
อุกอุกอยู่ดอก ได้ผัววัยกำลังกิน วัยกำลังนอน พี่น้องเอ้ย เทิงกินเทิงนอน
มีหม่องไปฟังลำบ่มื้อแลงวะ
อะหยะ นี่ล่ะสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่นี่ล่ะ
ติ
อ่ะ เป็นจังไดพี่น้อง สำหรับคิวงานหมอลำวันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2568 FC แฟนคลับ ผู้ใดอยู่ไกลหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวให้พร้อมว่าซั่นเถาะ เริ่มจากหมอลำอีสานนครศิลป์ พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
ของเฮียหน่อยบอสโนตนี่ละ มื้อแลงพี่น้อง หน้าที่ว่าการอำเภอสนม งานดอกจานและกาชาดจังหวัดสุรินทร์ อีสานนครศิลป์งานเพิ่นหลาย
โอ้ ดอกจานกำลังบานสำเร็จตอนนี้
ดอกจานอิหยังก็เพลงนั้น
บานแล้วกลางท้องนา ต้นเดือนกุมภา มีนาเมษายน
โอ้ย อ่อนซ้อนเสียง
อ่อนซ้อน โอ้ย เตยเดี๋ยวมัน
ตามมาด้วยหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ของคุณพ่อดาบสอพี่น้อง มื้อแลงนี่เนาะ บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี
โอ้ เอาระเบียบ ระเบียบไปนำกันบ่
ระเบียบบาดที่นี่ระเบียบมื้อวานนี่ไปนำกันแม่นบ่
เออ
ประถมกับระเบียบมื้อนี้แยกกัน พ่อใหญ่ผาน
โอ้
ระเบียบวาทศิลป์พ่อเอพ่อเปียพี่น้อง มื้อแลงนี่บ้านขามป้อม ตำบลขามป้อม อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น
ระเบียบมาลำอยู่
ขอนแก่น
อันบ้านประถมบันเทิงศิลป์ พระยืน
แม่นบ่
เออ
อ๋อ สลับกัน ก็บ่แม่นสลับกัน เพราะว่าระเบียบเพิ่นบ่ได้อยู่อุดรเนาะ
แม่น
หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องของบอสบอย สิริชัย หมอลำใจเกินร้อยนี่ล่ะ มื้อแลงงานประเพณีบุญเดือน 3 อำเภอส่องดาว บริเวณที่ว่าการอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร
โอ้ ไปทางสกล
ไปทางสกล
โอ้ คือมีแต่หม่องไกลๆ แต่มีหม่องใกล้ๆ บ่อย่างนี้ มีหม่องใกล้ๆ บ่
เอา ฟังให้มันสุดก่อน บาดที่นี่หมอลำเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรพี่น้อง มื้อแลงนี่บ้านระเว ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พ่อใหญ่ผาน
อุบล
มื้อแลงงานอุบลเนาะ สำหรับหมอลำเสียงอีสาน ตามมาด้วยหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพี่น้อง
นี่
แสดงที่วัดรัตนศรีบุญเรือง บ้านทับกุง ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี
โอ้ อยู่ไกล
เสียงวิหก ตามมาด้วยหมอลำคำผุนร่วมมิตร พ่อใหญ่คำผาน คุณพ่อวิทูลเนาะ มื้อแลงนี่พี่น้อง วัดป่าบ้านหัวน้ำ ตำบลโซ่ง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล
มี บ่มีไกลจักอันเลย มีแต่อุบล อุดร ขอนแก่น
อุบลนี่หลายคณะนำกันแม่นบ่ เสียงอีสาน คำผุน อยู่อุบลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะเสียงวิหก พระเอกนกพงศกร แล้วกะหมอลำประถมบันเทิงศิลป์อยู่อุดร
ป๊าดโธ่พี่น้อง
อุดรสองวง
อุบล
อุบลสอง ขอนแก่นก็มี ขอนแก่นนี่นะ
โอ้ แต่ว่าอุดรนี่จ้างหมอลำดีขนาดเนาะ
เอ้า เพิ่นมักฟังลำ
เออ
เพิ่นจ้างไปแล้วคนเบิ่งหลาย
ติ
เพิ่นก็เลยจ้างดู เกิดการจ้างซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน
เบิ่งวงนั้น
ถ้าจ้างไปแล้วบ่มีคนไปเบิ่ง ผู้ใดเพิ่นสิจ้างดูอยู่นี่
แม่นอยู่ดอก
แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นตัวการันตีเด้สำหรับคิวการคิวงาน
หมอลำ
เอาเป็นจังใดพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดสามารถเดินทางไปชมการแสดงหมอร้องหมอลำได้ว่าซั่นเถาะ วันที่ 20 กุมภาพันธ์มื้อแลง เตรียมตัวให้พร้อมนอนเว็นไว้ แม่นบ่ จักหน่อยนี่บ่าย 3 บ่าย 4 ก็เตรียมตัวอาบน้ำเลย
เอาลูกนอนเนาะ
บางคนเพิ่นมักอีหลีเด้ พ่อใหญ่คำผาน
โอ้ย มักเนาะ
มักแบบชนิดที่ว่า โอ้ย มื้อนั้นแอดมินน้อยยอมอีหลี คนแถวบ้านนี่ล่ะ พ่อใหญ่ผาน อันนั้น ช่วงนี้บ้านเฮาเพิ่นสิรับจ้างห้อยยากิดแม่นบ่ ยอมขาดงานว่าซั่นเถาะ ตั้งแต่เที่ยง เตรียมโตพ่อใหญ่คำผาน ไปพุ้นแหม ไปขึ้นรถอยู่ปากทางบ้านยางเซอ นั่งรถเมล์เขียว ร้อยเอ็ดพนมไพร ไปเบิ่งหมอลำเสียงวิหกของพระเอกนกพงศกร
โอ้
เมื่อช่วง
นั่น เออ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานี่
เออ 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 แล้วเป็นแฟนน้องอาอาย
แดดฮ้อนปานใดก็ไปว่าซั่นเถาะ
โอ้ย เพิ่นมีความสุข เออ
แล้วบัดที่นี่ไปรถโดยสารพ่อใหญ่คำผาน
เออ
คือว่าถ้าบ่แจ้งนี่คือบ่มา
โอ้ย มาได้ติเนาะ
รอรถโดยสารรอบแรกจากพนมไพรพี้ละ สิเข้ามาร้อยเอ็ดพี้ละ
รอบแรกจักโมงล่ะ
รอบแรกบ่รู้ว่าจักโมง จักโมงก็ตามนั้นล่ะ
ประมาณตี 5 ครึ่ง 6 โมงนี่ละมั้ง รถโดยสาร
ก็บ่รู้ว่าเท่าใด แล้วว่าเตยล่าว่าซั่นเถาะ กลับมาฮอดบ้านแล้วมาห้อย รับจ้างห้อยยากิดต่อเสยได้
สุดแล้ว
ป๊าด
สุดยอดเนาะ
แล้วบ่แม่นอัน บ่แม่นหัวเล็กเด็กน้อยเด้นี่ รุ่นคุณแม่พุ้นเด้
เออ
แอดมินน้อยว่า ป๊าด ถึงตัวแม่ข่อยยอมเจ้าซั่นดอก
เออ รุ่นนี้แหละเพิ่นฟังลำดี
แม่นบ่
โอ้ย ลำเลียงต่อกลอน
คือว่าเพิ่น ผู้ลางคนนี่เพิ่นไป เพิ่นตั้งใจฟังอีหลี พ่อใหญ่ผาน เพิ่นไปฟังเอาเรื่องเอาราวอีหลี ฮู้ว่าหมอลำคณะนี้ ฤดูกาลนี้ลำกี่เรื่อง ลำกี่เรื่อง จังซี่แหม แยกแยะออก ป๊าดถึงโถ ข้อยว่าอัน ลาวว่า เพราะว่าลาวว่าอีหยัง ลาวว่าอีก 3-4 มื้อเขาสิมาเล่นอยู่ไสบุ แม่ก็สิไปอีก ก็เลยว่า เอาแม่เพิ่นก็สิบ่ลำความเก่านั่นบ่ บ่เด้ล่ะ ลาวว่า เพิ่นเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆ ตั๊ว ว่าซั่น
เสียงวิหคอะ
เสียงวิหค
น้องอ๊ะอายตาฮักคือหยังนี่ ผู้ใดก็ซากันลือ
แม่นบ่
เออ ห่วย โอ้ยเนาะ
เอาล่ะ บัดทีนี้มื้อนี้คือเป็นที่น่าสงสัย มื้อนี้คือบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อใหญ่ผาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบ่มีงานบ่มื้อนี้
สาวน้อยเพชรแพงบ่มีงาน จะไปถ่ายภาพยนตร์คายอ้อ
โอ้ เพิ่นไปกองคายอ้อหมดแม่นบ่
แม่น แล้วเพิ่นโชว์ก็บ่มีมื้อนี้
แม่นบ่
เออ หมอลำมีส่ำนี้ล่ะติ โอ้ย
มื้อนี้ปล่อยเพลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปฟัง สำหรับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้อง เรียกว่าตอนนี้บอสโจบ่น่าลาแล้ว พ่อใหญ่คำผาน
ว่า
ได้ 50,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะก่อนหน้านี้มันมีคนบอกว่าทีเซอร์ได้แค่นี้เอง บอกปล่อยออกมา 2 มื้อได้บ่ถึง 50,000 ก็คือว่าเพลงเต็มออกมานี่ 1 มื้อได้ประมาณ 50,000 ก็ดีแล้วจังซี้แหม ตอนนี้คือปล่อยออกมาไม่กี่ชั่วโมง ผ่านฉลุยแล้วว่าซั่น
เออ เออ ดี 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 อ่ะ เฮ้ย เตรียมตัวกัน
เตรียมตัวไปไส ฮะ เตรียมตัวสิไปฟังลำบ่
บ่ เบิ่งหนัง
เบิ่งหนัง หนังหยัง
เอ้า หนังละครนี่แหละ บ่ไปดอก ไกลโพด
ไกลโพดบ่ มีแต่หม่องไกลๆ แม่นบ่
สิโตนเจ้าของ เออ หรือโตนมัน มันยามมันเขาปลุกแหม ตื่นขึ้นมา หมอลำเลิกละติ ซั่นดอก หรือว่ามันจั่งใด หรือว่าคนตีกันบ่ซั่นเด้
เออ
เออ เห็นคนมาสะกิดซั่นเด้ เออ สะกิดหน้าเลยเด้
เขาเอาหยังสะกิดเหรอพ่อใหญ่ผาน ฮะ เขาเอาหยังสะกิด
เอาลิ้นสะกิด
โอ้ย หาว่าไปชั่ว
ตื่นขึ้นมาหน่อย เอ้ย
เออ
สี่โตห้าโต
อีหยังอะ
หมาเลียกูอยู่หั่นน่ะ คนหนีเบิด
คนหนีเบิด
แกล้งโคโลเก็ตโมงกว่าเนาะ ไผสิอยู่เนาะแต่คนม้อยก็บ่เห็น
เอา ก็ดีปานนั้นตัวมันฮู้จักปลุกเจ้า ฮะ เจ้าต้องขอบคุณมันพุ้นเด้
ปลุกซะติ เอาของเก่าให้มันกินนั่นแหละ เออ เอาจังซั่นล่ะเด้อ
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นคิวการคิวงานสำหรับหมอร้องหมอลำประจำวันพฤหัสเนาะ พ่อใหญ่ผานเนาะ มื้อนี้เนาะ วันพฤหัสที่ 20 กุมภาพันธ์ พี่น้อง 2568 FC แฟนคลับสามารถเดินทางไปเบิ่งการแสดงหมอร้องหมอลำได้ อุดร อุบล ขอนแก่น ว่าซั่นเถาะ สกลนคร บอกพ่อใหญ่คำผาน
เออ
อ่ะ จังซั่นพี่น้อง
เออ จังซั่นล่ะ สมน้ำหน้าแน่ บอสโจนั่น
สมน้ำหน้าแล้วเฮ็ดหยัง ฮะ สมหน้าแล้วเฮ็ดหยัง
คนเจ้าชู้เนาะ
โอ้
คนเจ้าชู้ล่ะ ยังบ่พอ
แนวใด
อยู่บ่เป็น
อยู่บ่เป็น
เออ
เอาจังซั่นพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
หากคนเจ้าชู้